คืนนี้ฉันจะนอนกับเธอนะ ก็ใช่สิ ไม่งั้นเธอจะไปนอนที่ไหน นานแล้วนะที่ไม่ได้นอนกอดเธอ จริงสิ ทุกครั้งเธอชอบกอดฉันซะแน่นเลย ทั้งฉันกับพี่สาวแทบจะหายใจไม่ออกตาย ฮ่า สยิวจริงๆ คืนนี้ ฉันจะนอนกอดเธอแทนแล้วกัน นี่ กอดให้แน่นจนเอวหักไปเลย กลับมาแล้วเหรอหมิ่นหุ้ย ทำไมมีเสียงคนอื่นด้วยล่ะ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน อ๋อแม่ เพื่อนสนิทหนูเองค่ะ จะมาพักที่บ้าน2-3 วัน อ๋อ ลูกรีบมานี่เลย แม่มีอะไรจะคุยด้วย คุณน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เข้ามาเข้ามาสิ มีเรื่องอะไรคะแม่ แม่หาคู่ดูตัวไว้ให้ลูกคนหนึ่ง ฐานะที่บ้านเขาดีพอๆกับบ้านเราเลย เป็นคนฉลาดจบมาจากมหาลัยฮาร์วาร์ด สาขาการเงินอีกด้วย นัดเวลาไปเจอเขาด้วยล่ะ ยุ่ง ไม่มีเวลา หนูไปพักผ่อนก่อนนะ ลูกอายุ26แล้วนะ จะทำให้พ่อแม่หนักใจไปถึงเมื่อไหร่กัน เรื่องของหนู หนูจัดการเองได้ พ่อกับแม่ไม่ต้องมากุ้มใจแทนหรอก หรือจะเหมือนอย่างที่พ่อแกบอกว่าแกกับเพื่อนคนนั้นยัง ใครหรอ แม่ แม่พูดอะไรของแม่ เรื่องความรักมันคือเรื่องใหญ่สำหรับหนู หนูแค่ไม่อยากรีบตัดสินใจ แต่ว่า บริษัทยังมีเรื่องให้ต้องจัดการอีกเยอะแยะ เอาไว้จัดการเสร็จแล้วค่อยคุยเรื่องนี้กัน โอ๊ย ไม่ได้นอนกับเธอนานแล้วนะ นี่คือของขวัญวันเกิดที่พวกฉันกับหมูน้อยให้เธอใช่ไหม ฉันยังจำได้ตอนนั้นหมูน้อยเลือกนานมากกว่าจะได้กล่องดนตรีอันนี้มา แถมบอกอีกว่าเธอชอบแน่ๆ โห หอมมากเลย ไม่ได้นอนกอดเธอตั้งนานแล้ว คืนนี้จะนอนกอดยันเช้าเลย เธอไม่กลัวจูเชียงจะหึงเอาหรอ เชอะ ต้องให้เขาหึงสิ เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำกับเธอด้วย ให้เขาอิจฉาซะให้เข็ดเลย ฮ่าฮ่า หา เธอทำอะไรอะทะลึ่ง อะไร ก็อาบน้ำไง ไม่งั้นจะนอนกอดได้ยังไงล่ะ ปล่อยนะ ฉันถอดเองได้ เธอดูหนังโป๊เรื่องเกาะล้างสวาทรักกับจูเชียงมากเกินไปหรือเปล่า ทำไมถึงได้จำมาแต่เรื่องแบบนี้ จะให้ฉันกับพี่สาวทำแบบนี้ฝ่ายเดียวได้ไง ต้องลากเธอมาทำด้วยกันสิ ปล่อยนะ ปล่อยนะ ฉันเป็นถึงคุณหนูเชียวนะ ไม่ยอมให้เธอมาป้ายยาใส่ แล้วกลายเป็นพวกทะลึ่งหรอกนะ ไอ้หยา อย่าพูดแบบนั้นสิ เธอทะเลาะกับจูเชียงอยู่ไม่ใช่หรอ ทำไมถึงดูไม่กังวลเลยล่ะ อาบน้ำเข้าห้องน้ำ กินข้าว นอนกอดกันมันก็เป็นเรื่องใหญ่ของมนุษย์นะ ฮู้ เวลาแบบนี้ก็ต้องสบายใจสิ ฮ่าฮ่า เมื่อก่อนฉันก็เคยอาบน้ำกับพวกเธอสองพี่น้องนะ แต่ตอนนี้พอรู้ว่าพวกเธอมีสองคน ก็รู้สึกแปลกนิดหน่อย โอ๊ย เจ็บนะ ฉันอุตส่าห์ดูแลขาฉันอย่างดีให้ผิวเรียบเนียน ว้าว ดูแลดีขนาดนี้เพื่ออะไร เธอทำอะไรอ่ะ ถึงตาฉันบ้างแล้วนะ อ้าย เพื่อนเหรอ ฮิฮิฮิ ฉันว่าแล้วว่าทำไมเธอไม่ยอมคบใครสักที ที่แท้ก็มีคนในใจแล้วนี่เอง ทำไมพวกเราถึงไม่รู้ล่ะ เพื่อนอนุบาล มัธยมต้น มัธยมปลาย หรือว่ามหาลัยล่ะ เธออย่าไปสนใจคำพูดแม่ฉันเลย ฮ่าฮ่า เธอทำอะไรอ่ะ อย่านะ ฮ่า อย่าจักจี้เอวฉัน จะบอกไม่บอก จะบอกหรือไม่บอก ไม่มีอะไรต้องบอก ไม่มีอะไรต้องบอกนี่ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันชอบเขาอยู่ ฉันก็ไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้น ก็แค่ยังไม่เจอคนที่เหมาะสม คิดไม่ถึงเลยว่าคนอย่างเธอจะมาล่อฉันด้วยวิธีนี้ บอกมาเถอะน่า เขาเป็นคนยังไงหรอ ถึงกล้ามาทำให้หมิ่นหุ้ยของฉันแอบรักได้ตั้งนานขนาดนี้ ถ้าเธอไม่บอก คืนนี้ฉันไม่ให้เธอนอนแน่
อย่านะ ฉันไม่ชอบให้จั๊กจี้
ก็รู้ไงว่าเธอไม่ชอบจักจี้ ไม่งั้นจะจักจี้เธอทำไม บอกไม่บอก จะบอกไม่บอก เธอต้องสาบานก่อนว่าจะไม่บอกคนอื่น ฉันสาบาน ถ้าหากฉันบอกคนอื่นขอให้ฉัน โสดไปจนแก่เลย แล้วก็ห้ามบอกพี่สาวเธอด้วย ไม่บอก ไม่บอก นี่ถือเป็นความลับระหว่างพวกเราสองคน